แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะขึ้นไปพูดคุยกันบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แน่นอนเลยนะครับผมว่า ทุกๆท่านเนี่ยจัดเต็มนะฮะเพื่อส่งมอบความสุขให้กับ เหล่าแฟนคลับอย่างแน่นอนเลย
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้อยากจะ ได้ยินเสียงนะคะจากเหล่าแฟนคลับอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะคุณฟิล์ม
ขอเสียงแฟนคลับ LYKN หน่อย โอเค
อ่า
ขออีกรอบครับ ขอเสียงหน่อย เช็คเช็คมันบูธกันนิดนึง
ค่ะและน้องๆ FC พร้อมแล้วนะคะและแน่นอนค่ะว่าช่วงต่อไปนะคะเราจะได้พูดคุยกับวง LYKN
LYKN
ฮัลโหล สวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีอีกครั้งครับ
LYKN เชิญเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่มิ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มิ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ด้วยนะคะ เป็นไงคะ LYKN โชว์สนุกไหมคะ
ดีมากเลยอ่ะ
อุ๊ย
ครับผม
LYKU หลาย ๆ คนนะคะ วันนี้ก็คือมาเชียร์ LYKN ด้วยนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าโห ร้อนขนาดไหนพวกเราที่ยืนอยู่บนเวทีเนี่ยดูแต่ละคนเนาะแต่ว่า
ว่า
น่าจะเป็น
ไม่สุดทั้ง stage ด้วยวันนี้
ใช่
challenge มากเพราะว่าแบบเป็นกี่แฉก
ปกติเราเจอแค่6แฉกเองวันนี้6แฉกนี่เอาไป6เลย
อ๋อถือว่าท้าทายเพราะว่านี่คืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนี้ค่ะกับ Thunderbolts นะคะ ซึ่งเป็นการกลับมาของทีมฮีโร่ของ MCU แบบใหม่
ยังไง
LYKN มีใครรอคอยที่จะดู Thunderbolts กันบ้างครับ
ครับแฟนมาเวลแล้วคนหนึ่งฮะ
อ่า
โอ้โห เมื่อกี้เข้าเลย
อยากเห็นซีนมากเมื่อกี้พี่ตุ้ยแบบใครเป็นแฟนมาเวลบ้าง
แล้วนัดก็คือ
ตัดเลย เมื่อกี้ผมหันหลังไปไม่เห็นขอโทษเลย
ไม่ชอบมาเวลกัน
ไม่แต่ผมมาเวลจริง
แฟน ของเราเป็นไงบ้าง
ใช่จริงๆชอบมากแล้วก็จริงๆเราคอยอยากดู Thunderbolts มากรู้สึกว่ามันเป็น เนื้อเรื่องน่าสนใจมากครับผมรู้สึกว่าวายร้ายมัน มากู้โลกอะมันน่าสนใจจริง
กู้โลกเลยเหรอ
กู้โลกเลย
กู้โลก
ใช่
กู้โลก
กู้เงินนะกู้โลก
ใช่ใช่ครับปกติไวรัสเขามากู้เงิน
ไม่ใช่ อะไรเนี่ยพี่
ไม่คือน่าสนใจมากเพราะว่า Thunderbolts นี่ก็คือ เรียกว่าวายร้ายแล้วกันที่ต้องมาปกป้องโลกคือแบบเราก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเนาะแบบว่าทำไมวายร้ายต้องมาปกป้องโลกปกติต้องแบบว่าต้องมาแบบสโมกับโลกอ่ะ
คือเหมือนถ้าในวงเนี่ย
มาเก็บกวาดแบบ
อยู่ดีวิลเลียมเนี่ยมาปกป้องผมเนี่ย ธรรมดาเขาเป็นวาระมาแกล้งผมไง
โอ้ชอบเปรียบเทียบ
แล้วพี่ตุ้ยเป็นอะไรในเรื่องนางเอก
ผมเป็นไอ้นี่ไง
อ๋อ Brave เหรอ Brave
อะไรนะ
ไม่ใช่
เป็นไรอ่ะ
เป็นแต่ตัวยิงธนูเขาเรียกอะไรเขาชื่ออะไร
ไอ้นี่ไง
ออกอะไร
อันนี้
ฮอกอาย
อุดแน่อาย
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นแบบว่าใหม่ๆทั้งหมดของ MCU เลยแต่
หน้าใหม่เท่านั้นเลยฮะ
รีวิวออกไปเมื่อคืนคือดีมาก
อ่า
นี่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ จริงๆ หนังเข้าพรุ่งนี้เป็นวันแรกก็คือ 1 พฤษภาแต่ว่าวันนี้จะมีรอบพิเศษตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไป
อ่า
ซึ่งได้ข่าวว่า LYKN หลังโชว์เสร็จ จะแอบชแวบขึ้นไปดูด้วยเพราะว่าไม่อยากโดน spoil ใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
อ่ะ
เพราะว่าแบบจากที่มองจากตรงนี้นะครับผมว่าผมรู้จักคนหนึ่งฮะตรงนี้เลย
ไหนไหนอ่ะ
หน้าขอบคุณมาก
ก็รู้จักใครหรอ
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ใครอ่ะ
ยังไงฮะ คนนี้เขาเป็นใครฮะ
บักกี้
เป็นบักกี้ครับ
บักกี้
หรือว่า
คุ้นเคยกับบักกี้นะคะก็คือเป็นคู่หูของกัปตันอเมริกา
ใช่หรือว่า Winter Soldier
แต่วันนี้ก็คือบักกี้จะกลับมาแล้วพาแบบโหเพื่อน the gang มาเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งต้องมาติดตามกันว่าจะสนุกอย่างไร แต่ย้ำเลยว่ารีวิวออกมาดีมากแล้วก็พลาดไม่ได้เลย
เพราะว่า ใช่เพราะเห็นจากต่างประเทศนะก็คือรีวิวบอกว่าคนแบบแย่งกันไปดูเลยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นชวนนะคะ อย่าพลาดนะวันหยุดแบบนี้ต้องไปดู Thunderbolt กันนะคะ 1 พฤษภาคมนี้นะคะเขาทำอะไรกันนะ
แต่ถ้าอยากให้วันหยุดเนี่ยดูหนังและสนุกเนี่ยต้องดูที่ไหนครับพี่มิ้น
อ๋อพี่มิ้นตอบใช่ไหม ต้องดู
ถูกต้องครับทุกคนและยูเก่งมากครับ SFcinema นะครับ
ค่ะไปดูกันนะคะอ่ะไหนๆอ่ะมันรวมตัววายร้ายตัวร้ายละพี่มิ้นอยากรู้ว่า LYKN จะร้ายได้ขนาดไหน เดี๋ยวเรามี challenge เล็กๆ ให้น้องๆลองทำหน้าแบบร้ายที่สุด
ได้แก
เท่าที่คิดจะทำได้นะ
ได้ครับ
เอาแบบร้ายสุดๆนะ
ร้ายสุดๆ
เดี๋ยวลองดูกันว่าใครจะแบบเป็นสุดยอดวายร้ายของเราในวันนี้
เฮ้ยผมว่าไล่ไปเลยดีกว่า
เราเริ่มเอาเริ่มจากซ้ายหรือเริ่มจากขวาลูก
เริ่มจากพี่นัทดีกว่าครับพี่
อ้าว
คือผมรู้อยู่แล้วผมต้องเริ่มก่อนเดี๋ยวแล้ว
อ่ะงั้นพี่นัทก่อนนะ เอาแบบร้ายสุดๆนะ
ผม
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะพี่นัทเชิญครับ
นับให้หน่อยดิ
หนึ่งเฮ้ยหรือว่าสามก่อนดีสามสอง
3 2 1ดีกว่า
โอเคไป
2 3 1
หนึ่งอ่ะ3 2 1นะ
ดูหน้าพี่คุณแล้วคุณเล่นเลย
หนังจะเริ่มแล้วหนังจะเริ่มแล้ว
ซ้ำอุ้ยเขากลัวกันทั้งแถบเลย
อุ้ยโหดูดิ
อุ้ยเขากลัวกันหมดเลยนะเพื่อน
วิลเลียมนับไวเกินผมเตรียมตัวไม่ทัน
ไม่น่ากลัวเนาะน่ารักเนาะ
มันคืออย่างนี้
ไม่เห็นน่ากลัว
เนื่องจากเวทีเราเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันต้องร้ายแบบ
ครบวงจรร้ายแบบครบวงจร
ใช่ไหม
จำลองย้อนไปตอนจำลองต้องไป
อ่ะ
เดี๋ยว
เปิดคนแรก
ย้อนไปตอน LYKN Unleashed ที่แบบเราต้องแบบเราหมุนเลยเราหมุนเลย
ได้
เราหมุน
อ่ะเอาแบบให้ร้ายที่สุดนะพี่นัทนะพี่นัทพร้อมนะ
ครับผม
อ่ะหนึ่งสองสามอันนี้ร้ายแล้วเหรอร้ายไหมคะ
แล้ววันนี้LYKN ขอตัวกลับก่อน สวัสดีครับ
เฮ้ยเอาให้ครบทุกคนดิ
จริงแค่พี่นัทไม่กี้คือแฟนคลับก็อิ่มใจแล้ว
จริง
ใครจะต่อ
เฮ้ยผมว่าเลโก้ต่อได้เลยจริงๆแล้ว
อ่ะเนี่ยแหละความรักกันของ LYKN
ยังมาไงพี่ตุ้ยย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เอาเลย
อ้าว
อ่ะพี่ตุ้ย
โอ้โห โอ้ยมีคนหนึ่งเงียบเกินมา
เออ
เราอะ
ไอ้พวกเงียบๆนี่ร้ายทุกรายเนาะ
เออร้าย
ไอ้ที่หล่อๆก็อันตรายเนาะ
เอออ่ะฮะ
ไอ้ที่ไม่หล่อก็ร้ายทุกราย
อ่ะเดี๋ยวพวกพี่หลบให้อ่ะพี่พงษ์อ่ะ
ขอลายๆ bad bad เหรอ
เออร้ายอ่ะพี่
แต่ต้องแบบ
หนุ่มตีอะหนุ่มตีอะ
หมุนให้ทั่วด้วยนะคะพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ก็คือจะปล่อยหมัดแล้วจะปล่อยหมัด
ไอ้ก็จะแบบรูปพิจาร
ฮาย
หมดกันความร้าย
แต่ผ่านไปสองคนแล้ว
ไม่ต้องรู้พี่จางกับผมนะครับ
พี่มินเลือกใครพี่มินเลือกใคร
พี่มินเลือกเลยครับเหลือ3คน
เลโก้แม้
ใช่ปะ
เลโก้แม้
ได้
เลโก้นะเลโก้นะอ่ะเลโก้เชิญตรงกลางเลยครับ stage กลางเลยครับอ๋อหรือว่าคุณแบบจะร้ายแบบยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ตรง
ได้ผม grand opening เลยแล้วกัน
มินระวังนะครับ
วันนี้ท่านน่าจะเยอะ
อ่ะโอเค
อ่ะมา
พร้อมนะ
อ่ะคุณเอาเลยครับ
โอ้โห
คือผมบอกเลยว่า
เฮ้ย
น้องผมนี่คือร้ายการ์ดมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
วายร้ายก็วายร้ายใส่สะโพกว่ะ
ร้ายใส่สะโพก
ร้ายนะลูกอ่ะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยเขามีคิ้วเขามีคิ้ว
อุ้ย
เขามี
พลังของเขานะเขาก็มีพลังอยู่นะ
เหมือน Winter เลย
เฮ้ยหลบทางให้วายร้าย
Winter Soldier เนี่ย
โอเคร้ายแบบมีสไตล์อ่ะ
อยากทำใหม่ไม่ใช่ไหมแบบ
เฮ้ยลองไหมลองไหมลองไหม
ไม่รอสุดท้ายสุดท้าย
ไม่
สุดท้าย
อยากย้อนเวลาได้
ย้อนเวลาได้
ไม่ได้ยิน
ผมย้อนให้คุณตอนนี้เลย
เอาไปนะ
คุณทำเลยคุณทำเลยผมพูดเล่น
ไม่ผมว่าเราทำแล้วให้เขาปิดดีกว่าพี่
อ่า
วิลเลียมไป
อ้าว
ไอ้มันจะรักพี่เท่านี้วะ
เงียบไม่ดีอยู่แล้ว
เรารักกันมากอะวิลเลียมครับ
อะไรดีพี่ตุ้ย
ร้ายนะลูกร้าย
ตัวร้าย
ไอ้วิลเลียมแต่
อ่ะผมมีท่าที่ผมชอบแล้วกันทุกคนที่ไป Asia Tour ผมเต้นตลอดเลย
โอ้
ไม่อย่าเพิ่งโดนสรุป
อ่า
อ๋อ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปใครจะเก็บเข้าคลัง
ผมไม่ใช่
คิด X LYKN
ผมไม่ใช่วิลเลียมคนเดิม
เฮ้ย จริงเปล่า
แต่เป็นวิลเลียมที่ร้ายกว่าเดิม1 2 3อันนี้ตาชั่วตาชั่วตาชั่วปู่ย่าละ
โอ้ยร้ายจริงร้ายจริงไอเด็กนี่มันร้ายร้ายว่ะ
วิลเลียมเรามากดดันตุ้ยดีกว่าเรามารวมตัวกันพี่ตุ้ยครับปิดแบบร้ายที่สุดให้พวกเราหน่อย
ขอ peak ๆนะครับผมอย่าให้เสียชื่อคนที่พูดเยอะที่สุดใน LYKN
อะไรนะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
คุณอยากนินทาผมหรือเปล่า
ไม่เราอยากดูแล้วเร็วเนี่ยแฟนๆถ่ายเต็มเลย
ตุ้ยพร้อมนะ
ได้ครับเอาหน่อย visual ของ LYKN unit พูดเยอะ
มีคนเดียว
นะ
มา
1 2 3
Debut Overload ฝั่งนี้ยังไม่เห็นเลยพี่ตุ้ยฝั่งนี้ยังไม่เห็นเลย
ฝั่งนี้ยังไม่เห็นเลย
เนาะ
ทำไมมาแบบเนี้ย
หลบไปความร้ายผมมันมาแล้ว
เอา
หนึ่งสองสามเดบิวต์โอเวอร์โล
มานี่มานี่
ฝั่งนี้ยังไม่เห็นเลย
หนึ่ง
สองสามระเดบิวต์โอเวอร์
มานี่มานี่ต่อมานี่ต่อ
หนึ่งสองสามระเดบิวต์โอเวอร์โล
อ่ะมาต่อต่อต่อ
แล้วมันก็ทำทุกคลิปเนาะ
พี่กาดยังไม่เห็นพี่กาดพี่กาดยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวพี่กาดไปดูข้างในก็ได้ โอ้ยเหนื่อยแล้ว
คุ้มเลยคนนี้คุ้ม
ขอบคุณมากเลย
ถือว่าเป็นตัวอย่างของความร้ายนะแต่ว่าถ้าอยากดูความร้ายจริงๆต้องไปดูในภาพยนตร์กันนะคะ กับ Thunderbolts
โอ้ยถ้าพูดนี้ตั้งแต่แรกคือเฉียบเลย เฉียบเลย
ข้างหน้าไม่
พี่นัทอีกรอบนึง
โอ้ยมีคนทวง
ความจำดีมาก พวกคุณนวายร้ายนะเนี่ยอ่ะพี่นัทไปอีกรอบนึง โอ้ได้ครับ
ขอแบบถึงเอาแบบถึงมาพี่ตุ้ยอ่ะคิดไม่ออกไม่เป็นไรเรา create อยู่แล้ว
เฮ้ย ดีๆนะดีๆนะแล้วนี่รอบสุดท้ายนะ
เดี๋ยวคุณดูหน้าพี่มินด้วยครับ
เอาแบบยิ่งใหญ่นะ ปิดสวย ไปค่ะ หนึ่งสองสาม
ไม่ไรก็รักไงทุกคน
อ๋อ
มีคอนเซปต์ไม่มีคอนเซปต์คุ้มไปกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
รอเลยรอเลย
มาอ่ะขอเสียงให้ LYKN ด้วยค่ะ
เอาเมื่อกี้พี่นัทร้ายก็รักแล้ว ทุกคนรักคนร้ายแบบ LYKN ไหมครับ
วันนี้มาทีมคนร้ายทีมคนร้าย
เขามา
มาแล้ว
คนละ
เพราะว่าเมื่อกี้พี่มินขอว่าขอจบสวย
อ๋ออย่าเลยครับ
มีไหมมีไหมมีไหม
ไม่เมื่อกี้เขาไลน์ก็รักไปแล้วคุณอะไร
เออ
ไม่ได้ก็ไปต่อเลย ไม่ได้ส่งให้พี่มิ้นเลย
ถ้าเธอมาร้ายอ่ะก็เดี๋ยวสมัครฮักสโมเฮและสเปกสโมโฮแล้วครับผม
ๆความหมายลึกซึ้งมาก
มันแปลว่าไงนะตุ้ย
คือบอกเลยว่าอย่าลืมไปดู Thunderbolts กันด้วยนะครับทุกคน
อ่ะให้ห้าหนุ่มครับฝากหนังให้หน่อยกับ Thunderbolts ครับ เข้าฉายพรุ่งนี้เป็นวันแรกอ่ะ
ครับผมก็ขอไม่ใช่ขอบคุณดิครับผมก็ทุกคนนะครับฝากนะครับหนัง Thunderbolt ด้วยนะครับ เป็นหนังแบบว่าฮีโร่แนวใหม่ เป็นแบบอารมณ์ anti hero เนาะใช่ไหมที่แบบว่าเป็นแบบว่าตัวร้าย
อันชาย
อันนี้ anti fragile นะครับแต่ว่า <laughs> เป็นแบบหนังฮีโร่แนวใหม่ที่แบบตัวร้ายต้องมาแบบปกป้องโลกก็ต้องขอบคุณนะครับMarvel Thailand นะครับที่ชวนเรามาแล้วก็ขอบคุณ SFcinema ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับไปดูหนังต้องดูที่ SFcinema เท่านั้นนะครับผม
เข้าโรงวันแรกวันที่
วันที่ 1 พฤษภาคมครับ
แต่ถ้าอยากเกิดอยากดูก่อนดูได้วันนี้ที่
SFcinema เวลา 1 ทุ่มนะครับ
โอ้ยโคตรเป๊ะเลย
เก่งมาก ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะ ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเพราะว่า Marvel นี่ต้องรีบดูเร็ว
ใช่ฮะ
เพราะว่าถ้าโดน spoil แล้วจะไม่สนุก
Spoiler alert บอกเลยว่าเล่นเล่นโซเชียลนี่ไม่มีความสุขแน่นอน เพราะว่าโดนตลอด
อ่ะพี่ตุ้ยฝากด้วยครับ
ครับผม ครับ
Baby Overload
ครับผมก็เหมือนที่พี่โฮบอกเลยนะครับ ฝาก Thunderbolt ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากพวกเรา LYKN ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปก็ที่ทุกคนรอคอยก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม แต่ว่าวันนี้คนมาเยอะขนาดนี้ผมขอเก็บภาพกับทุกคนด้วยได้ไหมครับผม ได้ไหมครับ
โอเค งั้นพี่มินขอ2ช็อตนะ เดี๋ยวช็อตแรกเป็น LYKN ก่อนบน stage นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเซลฟี่กับแฟนๆนะคะ
โอเค
มาเลยครับอ่ะช็อตแรกเลยครับ LYKN เชิญครับ
อยากมา center หน่อยนิดนึงมาดีสนใจพวกเราก่อนครับ สนใจพวกเราก่อน สนใจพวกเราก่อนครับ สนใจพวกเราก่อน สนใจพวกเราก่อนครับ
โอเคฝากด้วยนะคะกับ Thunderbolt นะคะ 1 พฤษภาคมนะคะเข้าฉายเป็นวันแรกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะวันนี้ดูได้ก่อนใครนะคะทุ่มหนึ่งที่ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอีกช็อตนึงเป็นเซลฟี่กับแฟนๆนะคะอ่ะ LYKN หันมาด้านนี้ได้เลยครับโอเค อ่ะไลยูเดี๋ยวเราถ่ายรูปกับ LYKN กันนะคะ โอเค น่ารักมากค่ะข้างหลังโอเค โอเค เดี๋ยวเราวิดีโอกันรอบหนึ่งนะคะ ให้พูดว่า
ให้พูดว่า Thunderbolt ใหญ่
และยูโอเคนะ Thunderbolt ใหญ่ๆพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สองสามโอเค ขอบคุณ LYKN ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆไป bye bye ทุกคนที่มารอ กันตั้งแต่เช้าเลยเนาะแต่ว่า LYKN อยากเป็นพี่เลี้ยง Polcasan Babii ไหม ช่วยพี่มิ้นดูแลน้องด้วยนะ โอเคไหมตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับออฟกันเตนิว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีแฟนๆ LYKN ทุกคนนะฮะ โอการสวัสดีกันเลย
นี่
ระวังตก โบกมือให้ฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งคน
Polcasan เห็นทุกคนแล้วเนาะ เบบีเบบี
ระวังตก
LYKN พี่มิ้นฝากดูแล Polcasan กับเบบีนะ โอเค งั้นให้พี่ออฟพี่การพี่เตพี่นิวทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่ก่อนเลยครับเชิญเลยครับพี่ออฟก่อนไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้พวกเราสี่คนมาในฐานะผู้ปกครองของดาราเด็กครับผม
ใช่ครับ เมื่อกี้หลังจากที่น้องๆเดินไปฝั่งนู้น อ๋อแฟนคลับเราก็ไปฝั่งนู้นหมดเลยครับ
ไม่ไป
ใช่
วันนี้หลานออฟมา ก็คือไม่ได้มาเชียร์ออฟ มาหา
เอาจริงไม่ได้มาหาเบบีด้วยนะ หา Polcasan กูงงมาก
ในนี้มีใครมารอเจอ Polcasan กับเบบีบ้างคะ
นี่ให้ลาเรียนมาเลยนะ วันนี้มีเรียนบอกครูว่านี่ว่ามาอีเวนต์
เขาเรียนโรงเรียนเดียวกันครับเขามาพร้อมกัน
คุณครูดุมากครับ
แล้วก็วันนี้ Polcasan กับเบบีจะเข้าโรงหนังครั้งแรกเพื่อ Thunderbolts เลยนะ
มีครับประตูเข้าได้ใช่ไหมครับ
เข้าได้พี่มิ้นระเบิดประตูรอแล้ว อ่ะใครพี่ออฟพี่กันพี่เตพี่นิวครับ Thunderbolts ยิ่งใหญ่มากกับ Marvel Studio ที่กลับมารอบนี้ค่ะ รอคอยยังไงบ้างที่จะได้ดู เพราะว่าพวกคุณจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ดู เพราะว่าจะได้ดูในรอบพิเศษ1 ทุ่มก็คือเป็นรอบแรกของการดู
เอาของวันนี้ LYKN ดูยังครับ LYKN ดูยัง
แล้วแบบน้องๆจะไปดูด้วย
มีคนไปดูแล้วข้างบน
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยแน่ๆ
ตุ้ยว่าจะต้องดูจอหรือว่าดู
อยู่ไหนครับ
ตุ้ย
พี่ออฟอยู่ไหนพี่
มึงอยู่ไหนดีกว่าอ๋อโอเค
แต่เตดู trailer ทุกอันเรารู้สึกว่าน่าดูมากดูเป็นแบบ
ยังไงฮะ
มาเวลจะต้อง comeback แน่นอนเพราะว่าแต่ละคนดูแบบ คือมันเป็นการรวมตัวของกลุ่มที่ไม่ใช่ฮีโร่หลักอ่ะ
ใช่
ใช่ก็เลยแบบเนอะน่าดูเนอะรอดูเยเลน่าครับคือตอนนี้ให้เยซังอ่ะเตรียมตัวกระโดดขึ้นไปแล้วก็ตีลังกาเหมือน Black Widow แล้ว
อุ้ย
แล้วเยซังจะซ้อมทำกับเบบี
พี่เตพอดีว่าที่เนี่ยเขาจัดเป็น race not super hero race
อ่า
ถ้าหากว่าแข่งเราก็จะได้รางวัลด้วย หรือว่าเราจะส่ง Polcasan กับเบบีไปแข่งไหม
หมีสายลับเป็นหมีสายลับ กับหมีสายลับ
อ่ะ
ยังไงครับ
อ่ะ ไปด้วยนะอ่ะแล้วพี่นิวรอคอยอะไรกับ Thunderbolt บ้างครับ
รอคอยความถ้าเกิดพูดแบบภาษานี่คือความเกรียนครับผมชอบแบบหนังที่มันมีความเกรียนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้มาแบบน่ารักจ๋าหรือว่าแบบดูง่ายๆอะไรกันนะมันจะต้องมีมุกแบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยพี่มินใช่ชอบแบบยิ่งเป็นหนังที่แบบไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่จ๋าก็จะมีความแบบเกรียนสูงมากคือชอบอะไรพวกนี้ครับ
นี่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีแน่นอนอ่ะพี่อ้อพี่การรีวิวเมื่อคืนดีมาก คุณโดน spoil ไปยัง
ยังไม่ได้โดนครับแต่ผมไปดูจอดอมา แบบว่าวิเคราะห์ไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนแบบว่าเออแล้วก็ดีกันนะ แต่ละเรื่องมารวมๆกันอย่างเงี้ยพี่บินมันก็เหมือนเป็นแบบสิ่งที่ทุกคนน่าจะรอคอยสำหรับปีนี้เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเชื่อเลยว่าพลาดไม่ได้สำหรับ Thunderbolt นะคะ เพราะว่าถ้าใครเป็น big fan ของ Marvel เนี่ย ปีหน้ามี Avengers นะ
และการดูหนังมาเวลทุกเรื่องก็จะเป็นการเหมือนปูแบบปูเขาเรียกว่าอะไร
ปูทางไปสู่เรื่องต่อไป
เพิ่งดูโลกิจบอ่ะดีมากชอบมากเลย
สองหรือหนึ่งหรือ
สองครับ
ดีมากใช่
แล้วโอเคเอาไปต่อ
จะบอกว่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับของเราเนี่ยคือกำกับเรื่อง Guardian of the Galaxy มาด้วย
เอ๊ะเหมือนจะเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบกำกับของแบบ เออวีอีกอันหนึ่ง
เออเหลืออะไรสักอย่าง
น่าดูมากๆ
ใช่ครับ
แบบเก่งมากๆ เพราะว่าเรื่องนี้เขามีคำว่าเป็นมาเวลที่มีหัวใจเพราะฉะนั้นดูได้ทุกเพศทุกวัยทั้งครอบครัวเลยเพราะนั่นเป็นสาเหตุที่เราชวน Polcasan กับ Babii มาเพื่อยืนยันว่า
ดูได้
ทั้งครอบครัว เพราะฉะนั้นเตนิวและ OFFGUN ครับพี่มินฝากสัมภาษณ์ Polcasan กับ Babii หน่อยว่าอยากดู Thunderbolts ไหม
ลูกมา
ประกบเลยลูก
วันดีคุณยายที่มารอครับคุณตาคุณยาย
ตากับคุณยาย วันนี้หนังสนุกด้วยนะ
อ่ะบีครับบีแนะนำตัวหน่อยครับลูก บีแนะนำตัวเร็ว
น่ารักนะอ่ะ
บีขำอย่างเดียวเลย หัวเราะเพื่อนทำไมครับไหนบีเขายังพูดไม่คล่องเท่าหนูเพราะเกิดที่หลังหนู ยังไม่ใช่วัยพูดของเขา อ่ะบี
อ่ะแล้วก็ขอลายูด้วยลายู
เฮ้ยเรามีอยู่ เรามีอยู่อะไรครับอะไรมีอยู่อะไรนี่ อ๋อ
อยากเล่น
ซังบีอยากฟังอาฮงอากูฮง beatbox ไหมครับลูก กูฮง กูฮง
กูฮงมา
กูฮงมาสอนหลาน beatbox หน่อยเร็ว
ไม่เขาส่ง
เอ้ยกูตุ้ยกูตุ้ยไม่ใช่เออกูตุ้ยขอโทษ
เดี๋ยวผมส่ง
ไม่ได้เหรออ่ะกูงั้นกูฮงสอนอ่ะ ทำตามนะครับนี่เป็นคลาส beatbox นะครับลูก
บีเต้น
เฮ้ย
อึ๊บ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ตุ้ยท
อ๋อเหรอตุ้ยมาทำเหรอ
ไอ้ตุ้ยทำตุ้ยทำ
ผมป่าเลยครับพี่เต้ตะวันสุดหล่อผม
อย่าหลอกเด็กเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครเชื่อนอกจากกู อ่ะโอเค ไหนใครทำได้ไหมอ่ะบีหรือซังจะทำใครทำได้
ทำอะไรไม่น่าสอนเด็ก
ทำ beatbox
Beatbox
อีทำได้ปะ ได้
ได้เหรอ
ลองลองลอง
อันนี้เหมือนเป็นเพื่อนกันเลย
ให้เลโก้สอนเต้นดีกว่า
เรียบร้อย โอ้โห ไม่แต่เบบีเต้น popping เก่งมากนะ
จริง
ใช่เบบีเต้นเก่ง
คือ bouncing อย่างเดียวเลย
เบบีอยากโชว์ไหม
เฮ้ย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 น้องโดน Thunderbolt
ไม่ใช่ ปิ้งได้เนี่ย
ปิ้งได้มีแววเป็นไอดอล เดี๋ยวพาไปฝากพี่แกงส้ม
ซันซันนี่ได้ไหมครับ beatbox ได้ไหมครับ
เดี๋ยวต้องลองดูนะ
One two three
น่ารักอ่ะ
เก่งไหมเก่งไหม
เอาไปเลยครับ ผมตกงานแล้วครับตอนนี้
อันนี้
ดาวรุ่งดวงใหม่ดาวรุ่งดวงใหม่ดาวใหม่กับดาว
โอเค โอเค
แต่ทุกคนคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องรีบกลับขึ้นโรงภาพยนตร์เพื่อไปดูแล้ว เพราะว่า
โอเค
เราจะพลาดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอยากให้Polcasan
โอเค
กับเบบีเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนในที่นี้ฝาก Thunderbolt ค่ะ
โอ้โห